สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบรรการในเรื่องของ เอ่อภูมิรัฐศาสตร์โลกแล้วกันนะครับนะใครเปิดศึกสงครามทางทหารก่อนคนนั้นจะแพ้ในที่สุดนะครับเพราะอะไรนะ คือตอนนี้ผมกำลังเห็นวิวาทะระหว่างมหาอำนาจนะครับสหรัฐและจีน นะแล้วก็วิวาทะนะที่มาต่อเนื่องอ่ะนะระหว่างสหรัฐกับ อิหร่านนะครับระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลานะแต่ช่วงนี้จะเห็นนะครับซาซาไปนะวิวาทะระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย นะเพราะว่า ตอนนี้รู้สึกว่าจีนนะจะเป็นประเด็นนะที่สหรัฐเนี่ยกำลังจ้องอยู่ แล้วก็จีนเองก็แสดงบทบาทที่แข็งกร้าวนะครับนะไม่เกรงกลัวสหรัฐเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจีนก็ไม่พอใจนะที่สะสมมา ในตลอดหลายปีนะครับนับตั้งแต่เรื่องของการจับตัวนะครับ ซี เอฟ โอ นะซึ่งเป็นลูกสาวนะของประธานหัวเว่ยนะ แล้วก็เรื่องที่สหรัฐนะครับเข้าไปแทรกแซงนะกิจการภายในของจีนในฮ่องกงนะครับในซินเจียง นะครับแล้วก็ในไต้หวันนะซึ่งจีนมองว่าไต้หวันเนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งของจีน นะแล้วจีนเนี่ย ก็พูดหลายครั้งนะครับนะว่า จะนำไต้หวันเข้ามารวมกับจีน ก็นำความวิตกกังวลให้กับไต้หวันเหมือนกันนะมันไต้หวันก็จึงพยายามไปหาพันธมิตรคือสหรัฐ ก็มีการไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะจากทางสหรัฐมาเหมือนกันนะแต่จีนก็บอกว่า อ่ะเราจะรวมอย่างสันตินะ แต่ก็ไม่ได้ปิด option นะทางเลือกทางการทหารนะ ซึ่งแน่นอนครับ ช่วงนี้เราจะเห็นวิวาทะบ่อยรายวันเลยนะครับระหว่างสหรัฐกับจีน จากทั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะจากรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ ของสหรัฐนะแต่ทางจีนเนี่ย ผมเห็นที่โต้ตอบนะ เยอะที่สุดน่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศนะและเป็นระดับโฆษกนะกระทรวงการต่างประเทศ ไม่ ไม่ใช่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะ เพราะฉะนั้นเราดูจากลักษณะของการโต้ตอบนะของจีนก็ยังมีความสุขุมแต่ก็มีความแข็งกร้าวนะเพราะจีนก็ออกเสียงว่านะทหารของตัวเองเนี่ยพร้อมรบเหมือนกัน นะมีทหารอยู่สองล้านนายนะเป็นรั้วกำแพงเหล็กของจีน นะมี เรือดำน้ำนะที่ดำไปทั่วโลกเนี่ยไม่รู้ตรงจุดไหนไม่รู้นะนะไม่ได้ไปเที่ยวเล่น ไม่ได้ไปท่องเที่ยวนะ พร้อมรบกับข้าศึกศัตรู นะแล้วก็มีนิวเคลียร์เหมือนกันนะจีนก็บอกว่าไม่ได้กลัว นะเพราะฉะนั้นจากจุดนี้เรามองดู นะเพียงแต่ว่าใครจะเปิดศึกก่อนซึ่งเชื่อว่าจีนไม่น่าจะเปิดศึกก่อน เพราะว่าจีนรู้ว่าใครเปิดก่อนแพ้ แต่ผมว่าสหรัฐก็ อาจจะเป็นสงครามน้ำลายกันไปก่อนนะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ แต่ผมเชื่อว่าใครเปิดศึกก่อนนะเปิด การใช้กำลังทางการทหารก่อนผมว่าคนนั้นแพ้ เพราะประวัติศาสตร์โลกหลายครั้งเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราดูย้อนไปในประวัติศาสตร์เนี่ยสมัยสงครามต่างๆ คือในการรบเนี่ย นะอันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นกูรูนะทางการทหารนะบางท่านเนี่ยเป็นกูรูทางการทหารโอ้มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่อสู้อะไรอันนี้ผมมองในแง่ของ หลัก หลักการดีกว่านะผมมอง ต้องเข้าใจก่อนนะอาจารย์เสกไม่ใช่เป็นกูรูทางด้าน ไม่ว่าจะเศรษฐกิจการเงินนะการเมืองสังคมการทหารไม่ใช่แต่เวลาผมมองเนี่ยนะผมจะมองจาก หลักการคิด มองจากหลักการมองตามกฎซึ่งผมเชื่อว่าเป็นกฎธรรมชาตินะคือกฎธรรมดากฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดีแล้วกฎไตรลักษณ์นะฮะ เพราะถ้าเกิดชาติไหนเปิดศึกก่อนเปิดสงครามทางการทหารก่อนแน่นอนท่านจะสร้างความไม่พึงพอใจ ท่านจะจุด ประเด็นชาตินิยมนะของประเทศนั้นอย่างรุนแรงเลย ยกอย่างเช่นนะ สมมติชาติไหนเปิดศึกกับอิหร่านก่อนเนี่ยนะก็แปลว่าท่านจุดชนวนชาตินิยมของอิหร่านอย่างรุนแรง ใครเปิดศึกกับจีนก่อนอย่างเงี้ยนะก็จะจุดนะครับชาตินิยมนะครับในจีนอย่างรุนแรง หรือใครเปิดศึกกับสหรัฐก่อนอย่างเงี้ยก็เหมือนกันก็จะเกิดจุด ชาตินิยมนะของสหรัฐคนอเมริกันอย่างรุนแรง และผลสะท้อนกลับนี่แหละครับน่ากลัว ไอ้ตอนที่เปิดศึกสงครามเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่หรอกอาจจะชนะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามจะปกป้องประเทศแต่มันยังไม่มีแรงความโกรธเกรี้ยวพยาบาท แต่ถ้าเกิดชาติใดถูกย่ำยีถูกทำลาย เราดูจากประวัติสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้นะครับเราเห็นไหมครับว่าเยอรมันเปิดก่อนเปิดก่อนที่ ไล่ไปนะครับนะตั้งแต่ โปแลนด์นะ นะไล่ไปออสเตรียนะไป ฮอลแลนด์นะครับไปฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะไล่ไป นะแล้วก็สุดท้ายก็ ไปต่อนะรัสเซียอย่างเงี้ยนะมันสร้างความโกรธแค้นเนี่ยนะชาตินิยมเนี่ยนะเกิดขึ้นในรัสเซียอย่างมากนะ หรือแม้แต่อย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับนะไปลุกลานไปถล่มไอ้เพิร์ลฮาร์เบอร์นะของสหรัฐเนี่ยก็สร้างความเป็นชาตินิยมของสหรัฐเกิดขึ้นมาอย่างมาก แล้วเราดูเวลาตีโต้กลับสิฮะนะชาติไหนที่เปิดสงครามก่อนเนี่ยไม่ว่าเป็นเยอรมันหรือญี่ปุ่นเนี่ย แต่พ่ายแพ้ในที่สุดนะ ถึงแม้การรบนั้นจะกินเวลาถึงหกปี จากเปิดศึกเริ่มแรกเนี่ยดูเหมือนจะชนะ นะแต่สังเกตเวลาแรงตีโต้กลับนะแรงสะท้อนกลับเนี่ยแรงกว่าตอนเปิดเกมเยอะเลย มันสิ่งนี้ต้องดูดีๆนะครับผมถึงบอกว่าจริงๆผมไม่ใช่เป็นกูรูทางการทหารนะบางคนก็บอกเอ้ยไม่เชื่อนะอันนี้เขาไม่ได้บอกให้เชื่อนะแต่ผมมองในตามหลักของธรรมชาติ ตาม หลักกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ เมื่อฝ่ายใดถูกกระทำก่อนเนี่ยนะมันจะเกิดลักษณะที่เรียกว่าเอ่อ เหมือนกับแรงระเบิดอ่ะมันเก็บกดเกิดแรงระเบิดอันนี้ผมไม่ได้บอกเป็นสิ่งดีนะแต่ว่าผมแค่บอกว่าฝ่ายที่ถูกทำก่อนน่ะ เวลามันตีโต้กลับมันจะรู้สึกว่ามันเป็นความชอบธรรม ในการที่จะกอบกู้ชาติ <laughs> กอบกู้ประเทศมันจะมีชาตินิยมสูง แล้วแรงตรงนี้เป็นแรงของการสมานสามัคคี ถ้าเราศึกษาในพุทธศาสนาเนี่ยนะมีครั้งหนึ่งนะเจ้าของ ครองแคว้นรัฐอย่างเงี้ย เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาจะต้องการไปตีแคว้นอื่นเนี่ยเขาจะตีสำเร็จได้ยังไงนะตีเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ ก็เลยไปถามพระพุทธเจ้านะเอ๊ะไปตียังไงพระพุทธเจ้าท่านก็ตอบไปตามเหตุผล นะว่าการที่รัฐรัฐหนึ่งเนี่ยนะท่านจะไปตีเขาเนี่ยไม่สำเร็จเพราะเขาเข้มแข็งเขามีความสมานสามัคคี ก็คือความรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเอง ซึ่งธรรมดาเนี่ยเวลาคุณจะเปิดศึกสงครามเนี่ยนะกับใครเนี่ยโอ้โหคุณอย่ารวมความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันของฝ่ายลุกลานเนี่ยมันไม่ง่ายนะมันต้องอาศัยความโลภหรือความหลงในตัวเองมากเลย แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดคุณไปเปิดศึกสงครามกับชาติใดก่อนเนี่ยไอชาตินั้นเนี่ยที่มันถูก ชาติที่ถูก ชาติที่ไปจู่โจมทำร้ายเขาอะนะชาติใดที่ถูกชาติที่ไปจู่โจมทำร้ายเขาอะจนบ้านเมืองเขาพังพินาศพังทลายอะ คุณจะสร้างความสามัคคีให้เขาอย่างง่ายมากเลย นี่มันเป็นธรรมชาตินะที่เราลองสังเกตดูเพราะฉะนั้นใครผมบอกใครเปิดศึกสงครามก่อนน่ะในที่สุดจะแพ้ ไปย้อนดูประวัติศาสตร์โลกก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่าการที่ท่านไปโจมตีนะในประเทศชาติไหนๆแล้วเขาพังย่อยยับเนี่ยโอ้โห คือชาตินั้นจะเกิดชาตินิยมอย่างรุนแรงเลย แล้วก็จะเกิดความรักชาตินะเป็นวิธีการที่รวมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ได้อย่างดีเลยความสมานสามัคคีเนี่ยแล้วเวลาเขาตีโต้กลับเอาคืนเนี่ยโอ้โห นั่นแหละคือความสามัคคีฮะสามัคคีคือพลัง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องคิดดีๆนะผมเห็นมีสงครามน้ำลายวิวาทะกันเป็นรายวันเนี่ย แต่ถ้าเกิดใครเผลอไผลเนี่ยไปเปิดศึกสงครามทางการทหารจริงๆเนี่ยคิดดีๆเพราะฝ่ายที่เปิดก่อนจะแพ้ นะฝ่ายที่ไปทำลายเขาย่อยยับก่อนน่ะ ชาตินั้นจะแพ้ในที่สุด นะครับเพราะว่าชาติที่ถูกทำลายย่อยยับเขาจะสมานสามัคคีรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เกิดเป็นชาตินิยมอย่างรุนแรง แล้วความสมานสามัคคีเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ นะจะกอบกู้ชาตินะอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ความสมานสามัคคี เล่าสู่กันฟังนะครับจากเหตุสู่ผล นะตามกฎแห่งกรรมแล้วกฎไตรลักษณ์นะครับนะผมไม่ใช่กูรูทางการทหารไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ผมก็เชื่อว่า อะไรก็แล้วแต่ นะธรรมะนะสามารถมองเข้าใจได้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามรับถึง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ